ได้นำคลิปสั้นป้านั่นน่ะ เจ้าใกล้สิฮอด100ไป ข้อยบ่ทันได้ครึ่งอยู่ นส.ทัศวรรณ บุตรผู้ใดล่ะ ผีบ้าคือบ่นอนว่าซั้น สองมื้อเหรียญ โอ้ย เก่งเดะน่ะ สองเหรียญของข้อยอาทิตย์ละสองเหรียญ <laughs> อาทิตย์ละเหรียญเด้อไอ้หนึ่ง อาทิตย์ละเหรียญสองเหรียญ ผู้ใดผีบ้าคือบ่นอนว่าซั้น นส.ทศวรรณ <laughs> บุตรวิมัชชาว่าซั้น ไผน้อคือรู้จักกันแท้น้อ บ่ทันได้นอนค่ะ บ่ทันได้นอน โอ้ย ของเจ้าสองมื้อเหรียญมันก็สุดยอดแล้วติน่ะ เออ คลิปหมู่เจ้าคือพากันปังแท้ หมู่เจ้ามีเวลาวิ่งเนาะ ข้อยบ่มีเวลาวิ่งเลย ของข้อยตั้งแต่ผ่านมาข้อยยังบ่ทันได้ครึ่งอยู่ ยังบ่ทันพอ50อยู่แหม ผ่านมาจนว่าแล้วบ่ทันได้พอ50อยู่ อะไรเนี่ย เบิ่งหนัง บางมื้อก็ได้เหรียญ อ๋อ บางมื้อก็ได้เป็นเหรียญอยู่แม่นบ่ ของข้อยมัน โอ้ย บ่เข้าท่าเลยของข้อย ลงคลิปไปมันก็บ่ได้วิ่งพอปานใด คลิปสั้นก็ได้อยู่เดะ แต่ว่าตั้งแต่หมาน้อยข้อยน่ะ ตอนหมาน้อยข้อยยัง ข้อยลงอะได้ 7-8 พัน 9,000 อยู่เดะ 400-500 1,000 2,000 อยู่เดะ บัดนี้หมาน้อยข้อย เฒ่ากบถอยรถเหยียบมัน โอ้ย หมาน้อยตายยังแมว แมวก็ลงแมวก็ได้อยู่เดะ ได้อยู่ 1,000 2,000 อยู่ ลางคลิปก็ 7-8 พันอยู่ แต่ว่าบัดนี้มาจันทน์บ่มีแมวลง บัดลงคลิปทั่วไปก็ได้แค่ 400-500 อันมีคลิปมานำทางหั้นน่ะได้ 7-8 พัน เอาพี่น้อง บัดนี้ 18 นาทีแล้ว ผู้ใดน้อ นส. นท. ทศวรรณนี่ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผีบ้าคือบ่นอน <laughs> ไผวะ ทศวรรณนี่ ทักมาหลังบ้านแหน่เด้อ ทศวรรณเป็นใคร ข้อยลงแมวได้อยู่ ได้อยู่หลายพันอยู่ เออ แม่น ถ้าลงแมวลงหมา หมาน้อยข้อยน่ะ โอ้ย มันหยอกกันกับแมว เห็นบ่ข้อยลง ได้ 7-8 พัน 9,000 ได้หมื่นกว่า มีอยู่คลิปหนึ่งที่หมาน้อยข้อยย่างนำก้นสระกันสามโตนั่นน่ะ คลิปนั้นปังขนาดเลย ต่อเดือนต่อเดือนเลย คลิปเดียวได้สองเหรียญสามเหรียญน่ะ คลิปนั้น ตอนมีแมวมีหมาลง ตอนนี้มีแมวลง แต่ว่ามาอยู่จันทน์บ่มีแมว <coughs> เด็กชายสุขสันต์ ไอ้หนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ บัดนี้สิลงละ โอ้ ได้ 19 นาทีแล้ว ต่อจักนาทีก่อนให้มันได้ 20 แป๊บๆ เดียวก็ได้ 20 ซะละ เบิ่งหนังพี่น้อง ผิดกฎบ่ คันเฮาเบิ่งหนัง พุ้นน่ะ หนังกำลังภายในเด้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย หันออกก่อน ย้านผิดกฎเพิ่น มีแมวมีหมาลงก็ดีนะ คลิปปัง แม่บัวลาวได้หลวงปู่ศิลามา ลาวก็ โอ้ สุดยอดของลาวเลยแหละ อ่ะ 20 นาทีแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย ยกมือบ๊ายบายได้เลยจ้า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อไอ้เนอ เด็กชายสุขสันต์ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยว นส. ทศวรรณ ทัศวรรณ บ่แม่นทศวรรณ โอ้ย นส. ทัศวรรณ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ แล้วก็ไผน้อ พงศธร พงศธร กิตติปัญโญ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ผู้ใดอีกน้อ สายล่า สายล่อฟ้า บ่แม่นสายล่า สายล่อฟ้า ขอบคุณค่ะ สายล่อฟ้า สุขสันต์ ไอ้หนึ่ง ทัศวรรณ พงศธร ห้าคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆ คน